สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะพามาเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อดใจไม่ไหวนะครับ หาเวลาว่างมาจนได้เลยนะครับ พอดี เห็นคนเขาเก็บไอ้ดอกกระเจียวได้เยอะนะครับ อดใจไม่ไหววันนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม support เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า จะได้กี่ดอกนะครับวันนี้ นะครับต้น เจอแล้วครับดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกแรกของเรานะครับ นี่ครับ เจอแต่รอยเขาเขี่ยก่อนแล้วนะครับ มาไม่ทันเขา เดี๋ยวไปหาต่อนะครับ ดูต้นอีนูนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะตัดออกทำไมนะครับ เห็นเกือบทุกต้นเลยนะครับจะตัด ตัดทิ้งตลอดเลยครับ ตามดูมาสามปีแล้วยังไม่เจอคนตัดนะครับ อยากรู้ว่าเขาจะตัดทำไมนะ ตัดเก็บไม่ว่าตัดทิ้งเฉยๆนี่เลยครับ แต่ก่อนไม่มีครับเพิ่งมามีตอน สองสามปีนี่แหละครับ ปีก็ปีปีที่สามแล้วนะครับ ตัดทิ้งจนหมดนะครับ ดูครับ มีแต่รอยตัดเลยนะครับ ต้นอีนูนต้นผักอีนูนนะครับ เจออีกแล้วครับ <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ดอกหนึ่งแล้วก็ ตัวนู้นอีกดอกหนึ่งนะครับ ตรงนู้นอีกดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางเข้าไปก่อนครับ ดูครับรอยไก่ป่าเขียนะครับ ไก่ป่าเยอะมากครับ ในแถวนี้นะครับ เราก็จะอนุรักษ์ไว้ เจอแล้วครับ นู้นอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ก็ดอก แก่แล้วนะครับ ดูครับ มันแห้งแล้วนะครับ ทีเดียวก็ได้หลายดอกอยู่แล้วอยู่แล้วได้หลายดอกแล้วนะครับ ดูครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ อันนี้มีต้นต้นมันออกแล้วนะครับ ต้นมันออกมาใหม่แล้ว นี่ครับ เล็กๆนี้ เป็นจะเป็นต้นมันนะครับ ดอกสวยเลยนะครับผม เจอแล้วครับ สองดอกนะครับตรงนี้ นี่ครับหนึ่งดอก ตรงนี้หนึ่งดอกนะครับ ส่วนมากผมก็จะไม่เข้าไปลึกนะครับ จะหาริมริมถนนนี่แหละครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีคนหา คนเขาจะเข้าไปในที่ลึกนะครับ แต่ผมก็จะหาอยู่แถวริมริมถนนนี่แหละครับ จะเข้าไปที่ลึกๆก็ส่วนมากไม่ค่อยทันเขานะครับ หาแต่ริมริมทาง ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ ดูครับ ต้นผักอีนูนครับ ต้นเล็กแค่นี้ยังพากันตัดเลยนะครับ ไม่เข้าใจเขาจริงๆเลยนะครับผม ดอก สวยๆครับ เจออีกดอกแล้วครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ สวย เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ สามดอกติดกันเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ติดกันเลยนะครับ ดูครับสามดอกเลยครับ ดูดอกนี้นะครับ ตุ่มๆเลยนะครับ ดูครับ ดอกอ้วนมาก ดูครับอีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกอ้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าโดนฝนก็ดอกก็ออกจะออก <coughs> ตูมดีแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ดอกนี้ก็ออกเกือบจะแก่แล้วแล้วนะครับ แก่แล้วครับดอกนี้ คือ ผักอีนูนนะครับ ออกผลอยู่ ประมาณสามผลนะครับ ผลนี้นูนนะครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะครับ เจออยู่สามผลนะครับ ผลก็น่าจะแก่แล้วครับ เจอแต่ใบนะครับ ต้นน้ำหาทางขึ้นยาก มาดูผลงานของเราวันนี้นะครับ กระเจียวนะครับ ได้ ผลนี้นูนมาสามผลนะครับ พอได้ลวกจิ้มน้ำพริกอยู่ครับ วันนี้ก็มาหาได้แค่ที่เดียวนะครับ ยังเหลืออีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปหานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม